สวัสดีครับ HatchTag ฝรั่งไทยไทยไทยครับทุกคนทุกคนแฮทกลับไทยแล้วนะครับ สิ่งแรกที่เราต้องทำคืออะไรครับก็คือต้องสั่ง เค เอฟ ซี เพราะว่าที่ เค เอฟ ซี ที่ไทยกับที่อเมริกามันไม่เหมือนกันเว้ย แล้วแฮทเพิ่งจะมารู้ว่ามันมีเมนูบางเมนูที่แฮทยังไม่เคยกินมาก่อนนะครับ เราจะมาแบบสั่งอะไรต่างๆ ที่แฮทยังไม่ได้กิน แล้วก็มาสั่งของโปรดของแฮทเองนะครับ ทุกคนคือมันเป็นอย่างนี้ครับน้องๆเราห่างหายจาก เค เอฟ ซี แบบอร่อยรสชาติเด็ดๆดีๆมาสักพักใหญ่แล้ว วันนี้ขอสั่งมากินบ้างครับได้ไหมมาครับเรามาสั่งกันดีกว่านะครับ เราก็จะสั่งนะครับ สั่งมากินที่บ้านเลยครับทุกคนเพราะว่าแบบขี้เกียจออกจากบ้านนะน้องคือแบบเป็น jet lag ด้วยอะไรเงี้ยมาครับน้องๆมาสั่งกันดูว่า เราจะกินอะไรกันวันนี้คืออ่ะมันก็มีหลายเมนูนะเว้ยที่ยังไม่ได้กินนะครับ ต้องลองบ้างครับทุกคน อย่างอันเนี้ยอะไรเนี่ยคืออะไรวะ Chicken Bun อันนี้คือเมนูใหม่เหรอ คือไม่รู้ว่าไม่เคยเจอมาก่อน สั่งไว้ก่อนครับทุกคนอร่อยไหมอร่อยก็มาลองกินดูกันนะครับ ตื่นเต้น เอาเป็น อะไรนะ snack สนุกสองด้วยครับวิงแซบก็มีด้วยขอขอสั่งวิงแซบเพิ่มครับอีกสองชิ้นเพราะว่า คือของโปรดของโปรดชอบกินมากๆครับทุกคน ขออนุญาตสั่งเป็นไก่กรอบ hot and spicy หนึ่งชิ้นครับ เพราะว่าอเมริกาไม่มีฮะ มันจะเป็นรสชาติแบบจืดๆ แล้วเนี่ยมันเมนูใหม่ด้วยนะ Cheese and roll ครับ Cheese and roll เป็นยังไง ตื่นเต้นจังครับทุกคน เดี๋ยวขอสั่งต่อนะครับแล้วมันจะมีเมนูอื่นๆนะครับ ยังไม่บอกว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวมาอวดดูครับ เจอกัน อาหาร เค เอฟ ซี มาถึงแล้วครับน้องๆซึ่ง <laughs> คือจะหลอกอ้าย <laughs> แต่ก่อนอื่นนะคือขอบคุณที่ Grab นะครับที่มาส่งให้เราวันนี้ครับทุกคนจริงๆนะคือที่แม่แกก็ขับ Grab มาก่อนไทยเป็นคลิปเลยนะ แต่ตอนนี้เรามาลุยกินกันดีกว่านะครับทุกคนซึ่งสิ่งแรกโหน้ำลายไหลเลยตอนนี้คือไหลเลยแบบหืมเราต้องกินครับสิ่งแรกก็คืออะไรวิงแซบนั่นเองนะครับอันนี้คือจะเป็นอาหารโปรดของแฮทจริงๆครับทุกคน กินดีกว่าครับ มาครับ ความแซ่บความเผ็ด ความกรอบความอร่อยของวิงแซบวิงแซบมันจะหาที่อื่นไม่ได้แล้วอะจริงๆ นอกจาก Thailand only จ้า อร่อยมากเลยครับ ขอบคุณมากอะ ก็แต่เราก็ต้องกินจริงๆ ต่อไปครับของ Thailand only นะครับ คือมันจะเป็นซอสพริกเว้ย คือเอาจริงไม่รู้ว่านี่คือ Thailand only จริง ๆ หรือเปล่า แต่อเมริกาไม่มีครับ แล้วก็จะกินกับนักเก็ตมาลองกินดูว่ามัน จะอร่อยแค่ไหนโหยไม่ได้กินซอสพริกมานาน มันเผ็ดหรือเปล่าวะ ไม่รู้จำมาได้แล้ว มา อืม นี่ครับก็คือความเป็นไทยล้วนๆนะครับทุกคนของที่โหดีอ่ะอร่อยอ่ะทำไมถึง เค เอฟ ซี ที่อเมริกามันมัน มันก็จอกอ่ะอร่อยครับมาเราจะลองลุยเมนูใหม่อันนึงครับน้องๆอันนี้มันจะเป็นเมนูอะไรไม่รู้ครับทุกคน เพราะยังไม่ได้เปิดครับ โอ้อันนี้นะครับชื่อของเมนูตัวนี้มันจะออกมาตรงนี้ครับทุกคนมาลองชิมดูว่ามันจะอร่อยเด็ดมากแค่ไหนครับมาครับกินตรงกลางๆเลยอ่ะ เฮ้ย กินไปแล้วอร่อยเฉยเหมือนไก่ทอดขนมปังแล้วก็ซอสอะไรก็ไม่รู้อะแต่อร่อยครับทุกคนจริงอร่อยนะผ่านอะรู้สึกว่าอันนี้มันไม่แพงเท่าไหร่ประมาณสามสิบบาทได้ อร่อยครับวางไปก่อนขอลองกินชีสโรลดูว่ามันจะแซ่บอร่อยมากขนาดไหนของอันนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ไม่เคยกินนะจริงๆก็มาลองลุยดูเป็นครั้งแรกครับมาเลยจ้ามาเลยจ้า อืม อันนี้อร่อยกว่าของอันนั้นอีกอ่ะโอ้มันอร่อยวะอร่อยจริงเราชอบที่เขาที่เขาห่อด้วยโททิล่าอันนี้ครับทุกคนดีอ่ะดีอ่ะแล้วมันจะมีชีสอยู่ในนั้นด้วยครับแล้วไก่ก็อร่อยครับมันไม่ได้กรอบอะไรขนาดนั้นแต่แต่อร่อยอ่ะมันเน้นแบบหวานนิดนึงรสชาติชีสชีสอร่อย ทำไมอ่ะทำไมถึง เค เอฟ ซี ที่ไทยมันอร่อยกว่าของอเมริกานะเว้ยของอเมริกาคือต้นฉบับมันก็ควรที่จะอร่อยกว่าสุดควรที่จะพัฒนาไปไกลกว่านี้เว้ยขอกินโค้กบ้างครับซึ่งโค้กเป็นสปอนเซอร์ในคลิปในอนาคตนะไม่ใช่คลิปนี้หรอกแล้ว เค เอฟ ซี ก็ควรจะเป็นสปอนให้กับช่องแฮทบ้างครับทุกคนเป้าหมายก็คือว่าให้ เค เอฟ ซี เข้ามาเป็นสปอนให้ได้ครับจริงๆผมจะบังคับผมจะทำทุกอย่างเพื่อให้คุณสนใจผมนะครับ ไม่ระเบิดก็ดีแล้ว Oh yeah. อร่อย มาครับอันนี้ขอยังไม่กินนะอันนี้มันจะเป็นเมนูหลักที่จะเป็นเมนูสุดท้ายของวันนี้ครับไข่ถาดหรือเปล่าคิดว่าไข่ถาดนะมั้งไม่รู้ ไม่ใช่ วิงแซบอีกสองชิ้นขอขอบคุณพระเจ้านะครับวันนี้มีวิงแซบหลายชิ้นนะครับขอบคุณงั้นลองอันนี้ต่อต่อนะครับทุกคนซึ่งอันนี้มันจะเป็นมันบดนะครับถามว่าที่อเมริกามีไหมมีแต่เราจะดูว่าของไทยหรือว่าของอเมริกาอันไหนอร่อยกว่ากันโอ้ย yes เรามาลองชิมดูกันนะ อืมเฮ้ยร้อน <laughs> แต่อร่อยโอ้ยอร่อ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 ย อืมของอเมริกานะครับคือเกรวี่ใช่ไหมมันก็จะเข้มข้นกว่านี้ส่วนตัวแฮทชอบแบบนี้มากกว่าดีครับดีดีเลยดีเลย the best เลยครับ นี่ไง มันจะเป็นไก่ทอดนะครับ spicy นิดนึงนะครับนิดนึง คือที่อเมริกาครับทุกคนเขาจะมีไก่ทอดแบบนี้หน้าตาอย่างนี้เลย แต่ว่าแต่ว่าสูตรมันจะไม่เหมือนกันครับทุกคนเพราะว่าเขาจะไม่ได้ใส่พวกพริกพวกอันนี้ คือจริงๆเว้ยแฮทอยากให้พ่อแม่มากินนะครับถึงหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่แฮทจะพาพวกเขามาถ่ายเขาก็จะได้รู้ว่า เค เอฟ ซี ที่ไทยมันอร่อยขนาดไหนนะครับ มาครับ กินเราอยากจะร้องไห้อ่ะคือที่ไทยมันจะไม่แห้งนะเว้ยเนื้อไม่แห้งอ่ะของอเมริกามันแห้งอ่ะเพราะอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่อร่อยมากๆอร่อยมากอ่ะอร่อยจริงอ่ะ กรอบมากครับทุกคนชอบมากคนที่เกิดมาที่ประเทศไทยอ่ะคุณโชคดีมากเลยนะจริงนี่นี่สาระเลยอ่ะก็คือคุณก็ต้องทำบุญมาก่อนวะนะชาติที่แล้วต้องทำบุญจริงๆถึงจะเกิดมามี เค เอฟ ซี ไทยเว้ยมาเลยครับมาลุยเมนูอันตัวนี้ต่ออันนี้น่าจะเป็นไข่ถาดเว้ยใช่ป่ะคิดว่านะ French fry ครับ French fry นะครับ French fry เค เอฟ ซี ครับมาลองกินดูนะครับมาครับสาม สอง หนึ่งอ่ะ อร่อยอร่อยเฉยนี่ไงไข่ถาดปะใช่ปะไม่อันนี้ก็กุ้งโดนัทอันนี้ต้องเป็นกุ้งโดนัทอันนี้ถามจริงอันนี้อร่อยจริงปะคือคนที่ไม่เคยกินมาก่อนไม่รู้อะมาลองกินดูนะครับมา มันกรอบมากนะกรอบวะ จะพูดยังไงดีอะ แปลกมากนะแปลกคือแปลกอะไม่รู้ว่าจะพูดยังไงรสชาติก็คือโดนัท แล้วก็ผสมกุ้งแต่อร่อยนะชอบมันมันแปลกดีอ่ะอันนี้ฮะมันจะเป็นเมนูครับที่เป็นเมนูหลักของวันวันนี้ครับตาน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 า ต้องมาลองกินแล้วแหละตอนนี้ครับทุกคนในจังหวัดนี้นะต้องมาลองกินและมา โอ้ my gosh ส่วนตัวนะแฮทชอบวิงแซบมากกว่านะจริงๆแต่อันนี้มันจะมีความเผ็ดความแซบอยู่ในตัวของมันอยู่อยู่แล้วก็เดี๋ยวครับน้องๆเอามาสรุปง่ายๆ เค เอฟ ซี ที่ไทยมันอร่อยที่สุดแฮทอยากให้ครอบครัวมากินหนึ่งล้าน subscribe เมื่อไหร่จะพาพวกเขามากินวันนี้เราก็จะมีแค่นี้แหละอยากให้ทำอะไรที่ไทยมาบอกมาครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับ รักทุกคนเจอกัน